สวัสดีครับ Thailand Top 10 ภูมิใจเสนอ 10 โรงแรมเด็ดในย่านอำเภอเมืองพัทลุง ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยทีเดียว พักผ่อนในบรรยากาศสบายๆ พร้อมบริการที่อบอุ่นกันเถอะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่สะอาดสะอ้าน หรืออาหารเช้าสุดอร่อย ที่รอคุณอยู่ทุกเช้า แล้วใครจะรู้ล่ะ ว่าโรงแรมที่ได้อันดับหนึ่งนั้น มันจะเด็ดขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมกันจนจบนะครับ
อันดับที่ 10 ขอแนะนำโรงแรมแกรนด์พีแอลวิลล์ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองพัทลุง โรงแรมนี้เป็นที่พักที่สะอาดสบาย และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ ห้องพักตกแต่งทันสมัย มีความเป็นส่วนตัวพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เช่น แอร์ ทีวี จอแบน และ Wi-Fi ฟรี อีกทั้งยังมีระเบียงส่วนตัวให้ชมวิวเมือง บริการของโรงแรมก็ไม่แพ้กัน มี room service อาหารเช้า และบริการซักรีด พนักงานยิ้มแย้ม พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมือง ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง การเดินทางไปยังจุดต่างๆในเมืองก็สะดวกสบาย โดยรอบโรงแรมมีร้านอาหารและตลาดสดให้คุณได้สำรวจ นอกจากนี้ยังมีลานจอดรถ กว้างขวาง ปลอดภัย โรงแรมแกรนด์พีแอลวิลล์คือที่พักที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนพัทลุง รับรองว่าคุณจะประทับใจในบริการและคุณภาพของที่นี่ค่ะ
Let's go!
อันดับที่ 9 ขอแนะนำ Merdelong Hotel โรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทลุง ห้องพักกว้างขวาง สะดวกสบาย พร้อมหมอนนุ่ม4ใบ ที่จะทำให้คุณหลับสบายตลอดคืน เฟอร์นิเจอร์ในห้อง แม้จะมีบางจุดที่เก่า แต่ความสะอาดและความเป็นระเบียบจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ที่จอดรถกว้างขวางและสะดวกสบาย บรรยากาศรอบโรงแรมสวยงาม มองเห็นวิวภูเขาและเมืองพัทลุงที่น่าตื่นตาตื่นใจ เหมาะสำหรับทั้งการพักผ่อนและการทำงาน ที่นี่คือสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนพัทลุง
Let's go!
อันดับที่ 8 โรงแรม VR Mansion เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับทุกคนที่มองหาความสะดวกสบาย ห้องพักกว้างขวาง และสะอาด มีอุปกรณ์ครบครันทั้งแอร์น้ำอุ่น และทีวี ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ที่จอดรถกว้างขวางและสะดวกสบาย มีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆ อีกทั้ง Wi-Fi ที่นี่แรงมาก ทำให้คุณสามารถทำงานหรือพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าของที่พักและพนักงานบริการน่ารักเป็นกันเอง ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัว หากคุณต้องการความสุขในการพักผ่อน VR Mansion คือคำตอบที่ลงตัว
Let's go!
อันดับที่ 7 โรงแรม Mountain View Guest House ที่พักราคาย่อมเยาวในจังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่ในซอยทางเข้าเขาอกทะลุ บรรยากาศดีวิวติดเขาสะดวกสบายใกล้ร้านสะดวกซื้อ ห้องพักกว้างขวาง แบ่งโซนห้องนอนและห้องนั่งเล่น พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันนอนสบายด้วยที่นอน และหมอนคุณภาพ เจ้าของ และพนักงานบริการดี และสุภาพ ด้านหลังมีร้านอาหารของที่พัก เปิดให้บริการอย่างดี และด้านหน้ามีร้านกาแฟให้บริการอีกด้วย เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับการเดินทางขึ้นเขาอกทะลุ ได้อย่างสะดวกสบายไม่ห่างจากตัวเมืองมากนัก
Let's go!
อันดับที่ 6 ขอแนะนำโรงแรม City Park Hotel ที่จังหวัดพัทลุงโรงแรมนี้ได้รับคำชมจากผู้เข้าพักว่าเหมือนโรงแรม 5 ดาว ด้วยห้องพักที่สะอาดกว้างขวาง และตกแต่งในสไตล์ทันสมัย ห้องน้ำมีน้ำอุ่นให้บริการน้ำไหลแรง และมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวีจอแบนหรือ Wi-Fi ฟรี พนักงานต้อนรับก็อบอุ่น และช่วยเหลือดี ทำเลของโรงแรมตั้งอยู่ใกล้ร้านอาหารและแหล่งชุมชน สะดวกสำหรับการเดินทาง และเหมาะสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ ห้องพักที่นี่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และสบายใจทุกครั้งที่เข้าพัก
Let's go!
อันดับที่ 5 โรงแรม Mest Hotel ขับเคลื่อนด้วยบริการที่ยอดเยี่ยม พนักงานต้อนรับ และแม่บ้านทำงานอย่างตั้งใจ ห้องพักสะอาด และมีความเป็นส่วนตัว ทำให้การเข้าพักของคุณเป็นที่น่าจดจำ แม้ที่จอดรถจะมีจำกัด แต่ทางโรงแรมมีวิธีการจัดการอย่างดี เตรียมความพร้อมให้คุณอย่างใส่ใจ พนักงานบริการดีมีความน่ารัก และพูดจาไพเราะ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใกล้แหล่งอาหารอร่อย ทำให้การเดินทางสะดวกสบายห้องพักมีลิฟต์บริการ และอุปกรณ์ครบครัน เหมาะสำหรับการพักผ่อนในพัทลุงอย่างแท้จริง
Let's go!
อันดับที่ 4 ขอแนะนำโรงแรม Siva Royal Hotel ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางและสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการประชุมหรือพักผ่อนในบรรยากาศ ร่มรื่น อาหารเช้าอร่อยมาก มีให้เลือกหลากหลาย พร้อมบริการที่เอาใจใส่จากพนักงานที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา ห้องประชุมครบครัน และมีอาหารจัดเบรกที่เพียงพอต่อผู้เข้าประชุม มื้อเที่ยงจัดได้ดีสำหรับ 8 คนต่อโต๊ะรสชาติอร่อยสะอาด และบริการที่ยอดเยี่ยมทำให้ทุกคนประทับใจ ห้องพักสะอาด และนอนหลับสบายวิวธรรมชาติ รอบๆสวยงามมาก แถมยังอยู่ใกล้สถานที่หาของกินหลากหลายอีกด้วย ที่นี่คือที่พักที่ครบจบในที่เดียวสำหรับทุกความต้องการของคุณ
Let's go!
อันดับที่ 3 ขอแนะนำโรงแรม The Centris Hotel พัทลุง ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทลุงค่ะ โดยเฉพาะพนักงานที่น่ารัก และบริการดีเยี่ยมทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้านเลยค่ะ ห้องพักกว้างขวาง สะอาด และเตียงนอนสบายมาก มีการแบ่งโซนห้องน้ำอย่างชัดเจนทำให้ใช้งานได้สะดวกสบาย ห้องพักยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอีกด้วย จุดเด่นคือการต้อนรับด้วย Welcome Drink ที่สดชื่น และอาหารเช้าที่อร่อยมากค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาล เดินทางง่าย เหมาะสำหรับการพักผ่อนสุดๆ อย่าลืมไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ ที่นี่กันนะคะ
Let's go!
อันดับที่ 2 พบกับ Sitthinard Grandview Hotel โรงแรมที่ได้รับความนิยมในจังหวัดพัทลุง ด้วยทำเลใจกลางเมืองที่สะดวกสบาย และใกล้กับแหล่งช้อปปิ้ง และสถานที่ท่องเที่ยว ห้องพักมีหลายประเภทตกแต่งทันสมัย และให้ความรู้สึกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เตียงนอน นุ่มสบายห้องน้ำสะอาด และ Wi-Fi ฟรีในทุกห้อง บรรยากาศสงบและการบริการที่อบอุ่นพนักงานมืออาชีพ พร้อมให้คำแนะนำและช่วยเหลือได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ส่วนกลาง กว้างขวาง และสะดวกสบาย เหมาะสำหรับทุกกลุ่มผู้เข้าพักอย่างแท้จริง
Let's go!
อันดับที่ 1 โรงแรม Dusit Princess Phatthalung เป็นสถานที่พักผ่อนที่ลงตัวสำหรับครอบครัว ที่นอนนุ่มหลับสบายบริการที่อบอุ่นทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อาหารเช้าอร่อยมาก มีให้เลือกหลากหลาย ล็อบบี้เล็กๆ น่ารัก และโปร่งสบาย แม้จะมีคนเยอะ แต่บรรยากาศยังคงเป็นกันเอง พนักงานทุกคนยิ้มแย้ม และพร้อมให้บริการทำให้การเข้าพักเต็มไปด้วยความประทับใจ ห้องพักสะอาด และมีอุปกรณ์ครบครัน เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง หากคุณมองหาความสวยงาม และบริการที่ดี อย่าลืมแวะมาที่นี่ รับรองจะไม่ผิดหวัง
อยากเช็คราคาห้องพักใช่ไหมครับ ง่ายๆ เหมือนนับ 1 2 3 เลย 1 แตะคำว่า เพิ่มเติม 2 แตะคำว่า เพิ่มเติม อีกครั้ง 3 เลือกโรงแรมที่ต้องการ แล้วแตะที่ลิงก์หลังแว่นขยาย เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆ ในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด 10 อันดับเด็ดๆ ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้